เลยพี่
ไม่ใช่ อันนี้ที่ทอผ้านะเนี่ยเครื่องนุ่งห่มที่เรานุ่งอยู่นี่แหละ
อ้าว
แล้วเราปลูกฝ้ายเองเราทอผ้าเอง อันนี้เป็นเครื่องทอผ้านี่เขาเรียกว่ากี่
อ๋อ กี่อ๋อ
กี่ผูก อันนี้เป็น ตัวเหยียบเป็นนก
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีนกอยู่ตรงนี้มันจะเหยียบ
ครับ
ขึ้นลงเอง
อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าของเล่นจริงไม่ใช่เป็นกี่ทอผ้า
อันนี้เป็นที่ครอบครัวมาทำเป็นเองที่พ่อเป็นคนทำ
อ๋อพ่อของพี่โดดเนี่ยเหรอครับ
เวลาเหยียบลงเหยียบลงหางก็จะลง เหยียบขึ้นนะหัวก็จะลง
อ๋อ
<laughs> มีไม่ใช่ว่าเอามาแขวนไว้ธรรมดานะสร้างอะไรก็ต้องจินตนาการให้มันได้รูปทรง
เออเวลาทอผ้าไปก็มีแบบว่า
เพราะมันจะมีความสุขไปด้วยไงใช่ไหมมันจะเห็นอะไรที่มัน
โอ้ ครับ
มันเป็นจินตนาการอ่ะ
โอ้ วันนี้ตรงนี้ทำอะไรอีกครับพี่โดดครับ
อ๋อก็ตึงกำลังซ่อมหลังคาพอดีเลยเนี่ยต้องตึงเห็นไหม
อ๋อต้องตึง
นี่ไงต้องตึงใบตอง
เอาไว้มามุงหลังคานี่เหรอครับพี่โดด
อันนี้แหละที่เราใช้ทำหลังคาจึงเป็นวัสดุที่เราหาได้ในพื้นที่ไม่ต้องไปซื้อหาแล้วก็ที่สำคัญมันรักษาพวกอุณหภูมิได้ดีมากเลยนะ เนี่ยเวลาอยู่บ้านที่ทำด้วยใบตองเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเย็นนะกลางวันที่อากาศร้อนๆเนี่ย
ครับ
เพราะมันเป็นธรรมชาติใบไม้ไงแล้วก็
อ่า
การสะท้อนของแสงที่ทำให้โลกมันเกิดความร้อน
ครับ
เอฟเฟกต์ขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่มีเพราะมันเป็นใบไม้ไม่เหมือนหลังคาที่เป็นกระเบื้องเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วอย่างพวกมุงด้วยแฝกมุงด้วยยะคา
ใช่คล้ายๆกันก็คือวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่เรามีอยู่ในพื้นที่น่ะ
ครับ
เอามาให้มันใช้ประโยชน์แล้วก็
อืม
เกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อม ไอ้นี่เป็นอันหนึ่งที่เราเอามาใช้จากในไร่นี้และเศษสุดท้ายของมันก็คือใบตองที่เรารื้อออกวันนี้เราก็จะเอาไปทำปุ๋ย
อืม ครับ อ๋อ
ที่ใส่ในนาคอยห่มดินไว้
อ๋อเป็นปุ๋ยอีกทีเลย
ใช่ใช่ใช่อยู่ได้ประมาณ5 ปี ได้
แบบนี้นะแห้งๆแบบนี้เหรอพี่โดด
ครับ ครับ
โอ้พี่โดดครับวันนี้จะทำอะไรให้ผมกินดีครับพี่โดด
ก็ แกงผักอันนี้อันเนาะ
อายิอายะ
อันนี้อันเนาะ
ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนพี่
อันนี้อันเนาะคืออันนั้นหน่อยอันนี้หน่อยอันนั้นหน่อย
คือรวมๆผักเหมือนแกงผักรวมอย่างนี้เหรอพี่
มันอยู่ใน ใช่แต่ว่าเวลาเราไปใช้ชีวิตในป่าเนี่ยที่นี่เป็นป่าเนาะ
ครับ
ผักที่เราเก็บมาเนี่ยเราจะเก็บผักตามป่า
อืม
คือไร่ของพี่เนี่ย มันไม่ใช่เป็นไร่ที่ปลูกผัก
อ๋อ
อย่างเดียวเพราะว่าเรามีป่าเราอนุรักษ์ป่าเราดูแลป่าด้วยเพราะฉะนั้นผักที่เราเก็บมากินเนี่ย
ครับ
เราก็จะเดินไปเก็บจากต้นไม้นู้นจากไอ้นี่ขึ้นตรงนี้พริกอ๋อพริกมันโผล่มาขึ้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม นู่นนิดนี่หน่อย
มันจะไม่มีแบบแปลงโอ้นี่แปลงพริกอันนี้แปลงมะเขืออันนี้แปลงอย่างเงี้ยไม่ได้แต่ของเราเนี่ยมันมีความหลากหลาย
อ๋อ อืม
พวกแมลงพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันรู้สึกมันงง
ไม่รู้จะกินอะไรดี
มันหาไม่เจอ
<laughs>
<laughs> มันบินไปเอ๊ะผักมันอยู่ตรงไหนวะเพราะมันอยู่ด้วยกันหมดเลยไง
อ๋อ
ไปดูแล้วเอ๊ะมันจะกินคะน้าอย่างเงี้ยมันไม่เจอคะน้าเพราะมันอยู่กับผักพริกมั่งอะไรมั่งมันปนกันไปหมดเลยมันงงก็มันก็ไม่ต้องมีสารพิษสารเคมี
ครับ ครับ
เราก็จะได้คุณค่าอาหาร 100% เลย
ครับนี่มีผักอะไรบ้างครับพี่โดดครับ
มันมีฟักทองที่มันขึ้นตามธรรมชาติเลยนะ
อ่า อืม
คือเมล็ดมันหล่นลงไปเมื่อ ช่วงหลายช่วงอายุคนแล้วแหละ
ครับ
แล้วมันก็ เกิดขึ้นมาเอง
อ๋อแล้วอย่างฟักทองนี้เด็ดยังไงครับพี่ผมจะได้ช่วยไปด้วย
ต้องเอาไอ้นี่มันออกก่อน
ฮะ
เขาเรียกเยิบมัน
เยิบ
<laughs> เยิบ
โอ้
ภาษาเหนือนะ
ภาษาเหนือถ้าเกิดเป็นภาษาภาคกลางนี้จะ
ภาษาคนดอย เขา
เปลือก เรียกว่า
ใยมาแล้วป่ะ
ใย
ใยมัน
เยิบ
เยิบ
เยิบมัน
ครับ
เอาเยิบมันออกก่อน อ่า
พยายามทำอะไรทำด้วยมือนะมันจะมีคุณค่าเยอะ
ครับ เอาใช้มีดใช้อะไรอย่างนี้ไม่ดีนะ
มันจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราทำเนี่ยมือของเราเป็นสิ่งที่สัมผัสได้เลยไง
อืม
เหมือนเราสัมผัสอะไรที่มันไม่จริงอ่ะมันใช้อะไรสัมผัสมันไม่ได้สัมผัสด้วยมือด้วยจิตวิญญาณอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความรู้สึกของเราต่างไป
อ๋อ อ
ใช่ไหมื
มใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าเราได้สัมผัสด้วยเราได้เห็นด้วย
ครับ
เราได้ลงมือทำด้วย มันก็จะเกิดความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม เออ เออพี่โดด ผมก็จะถามพี่ตั้งนานแล้ว
อะไร
อย่างนี้เป็นพี่น้องชาวต่างชาติจากประเทศอะไรครับผมไม่กล้าทัก
<laughs> นี่ ผักในอุตส่าห์ไปเก็บมากันเมื่อกี้นี่เองไปกับแฟนพี่ด้วยแล้วก็พี่เกดเนาะพี่เกษริน
นี่คือแฟนพี่ไม่ใช่ชาวเกาหลีเหรอครับ
แล้วก็ ไม่ใช่
เอาละครับ
<laughs> เก็บตกมา
โอ้โห พี่เกดสวัสดีครับ ผมก็ไม่กล้าทักจะไม่รู้จะพูดอันยองอาเซโยอะไรดีหรือเปล่า แล้วก็อย่าบอกว่าน้องผู้ชายคนนี้ก็คือ
คือลูกชายคนโต
ลูกชาย โอ้โหสวัสดีครับหน้าเหมือนเกาหลีมากเลย
ชื่อเคนนี่ <laughs>
ไม่กล้าทักเลยชื่ออะไรครับน้องอะไรครับ เคนนี่โอ้โหชื่อฝรั่งด้วย
ดีนะ
ทำไมครับ
รายการของเราเนี่ยทำให้พี่ได้มาอยู่ด้วยกัน
อ้าวปกติพี่ไม่ค่อยมาทำอาหารพร้อมกันแบบนี้เหรอครับ
ก็มันไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เนาะพี่เขาก็ทำงานลูกชายก็กำลังเรียนหนังสือแต่ปกติแล้วตอนเด็กๆพี่ก็จะสอนเขาตลอดเวลาแฟนก็จะสอนตลอดเวลาว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าด้วยความที่เราต้องมีหน้าที่จะต้องไป
อืม อืม ครับ อ๋อ ทุกคนมีหน้าที่
แล้วก็
อืม
ช่วงนี้ก็ดีเป็นช่วงที่ปิดเทอมด้วยเป็นช่วง
อืม
ของ ครอบครัวมารวมกันด้วยสงกรานต์
ครับ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่โดดโชว์ฝีมือให้ผมดูเลยดีกว่าว่าฝีมือพี่โดดเนี่ยจะขนาดไหนพี่โดดนี่ทำอาหารเก่งไหมครับ โอ้โหเดี๋ยวจะหาว่าโม้
อืม
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากอะไรก่อนดีครับพี่โดด
ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำพริกเนี่ยไปใส่ หม้อแกงที่มันตั้งไว้เดือดพอดีเลย
อ๋อ น้ำพริกที่น้องเคลลี่ทำไว้
ใช่เขาโขลกน้ำพริกไว้รอเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ น้ำพริกนั่นใส่อะไรลงไปบ้างครับพี่โดด
อ๋อมีหลายอย่างมีกระเทียมมีหอมมีถั่วเน่า
ครับ อ๋อ
ถั่วเน่ารู้จักถั่วเน่าไหม
ถั่วเน่าที่ทำเป็นแผ่นๆแบบนี้
เป็นแผ่นๆอันนี้
ใช่ไหมครับ
คือเหลืองเนี่ยจะเป็นพวกสารอาหารพวกโปรตีน
อืมครับ
เพราะว่าบนคนบนเขาเนี่ยจะขาดพวกโปรตีนก็ดีนะเขามี
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันมีเกิดขึ้นโดย
อ๋อ
เขาเรียกว่า จิตสำนึกของมนุษย์เนี่ยมันอ๋อร่างกายเนี่ยมันขาดสิ่งนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเล
ครับ
เราไม่มีเกลือเราก็ต้องกินอะไรที่มันทดแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่มันทำให้มันเกื้อกูล
ซึ่งกันและกัน
ต่อคนที่อยู่ในพื้นที่
อ๋อครับนั่นคือทำน้ำพริกแล้วก็ผักก็อย่างที่บอกไปอ้อยเยาะอ้อแยะหยิบอะไรได้มาผสมรวมกัน
ครับ อ่า แกงอันนี้
แกงออยแยะอ่ะเริ่มทำกันเลยดีกว่า <laughs>
ไป
กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน กินอย่างช้าๆเพื่อพัฒนาเกษตรไทยยั่งยืนเพื่อความมั่นคงทางอาหารอยู่แบบพื้นบ้านแบบไทยๆ
ตอนนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกงอายิอายะนะครับ
กินอยู่คือ
แล้วก็มีน้ำพริกพื้นบ้านของที่นี่น้ำพริกตัวนี้นี่เรียกว่าอะไรครับพี่โดดครับ
น้ำพริกมะเขือส้ม
น้ำพริกมะเขือส้ม
อืม
อ๋อตามนี้ก็ต้องมีพวกมะเขือใส่เข้าไปด้วยใช่ไหมครับพี่
ค่ะครับ
งั้นผมขอชิมเลยได้ไหมครับ
เอาเลย
เอาน้ำนิด มันได้รสชาติของพริกแกงก่อนเลยพี่รสชาติของถั่วเน่า
อืม
นะครับ เปรี้ยวๆเค็มๆ ความเค็มนี้มาก่อนเลยแล้วก็ชอบเรื่องของความหวานจากรสผัก ผักนี่สดแล้วก็หวานมาก นี่เดี๋ยวขอชิมน้ำพริกหน่อยนะครับ
นั่นแหละ
ล้ำขนาด
น่า นั่นนี่ผักพา
ผักผ่า
มันจะลดพวก ร้อนใน
ร้อนใน
เหมือนก็อะไรนะหยินหยางอะไรอ่ะ
อ๋อ
ถ้าเราร้อนแล้วก็กินเย็นอย่างเงี้ย
มันเหมือนรสชาติที่ไม่เคยคุ้นลิ้นมาก่อนเลยครับ
มันจะออกมันจะเป็นเย็นมันจะเย็นนะมันจะขึ้นตามชายน้ำเป็นชายป่า ผักพวกนี้อย่างที่พี่เคยบอกอ่ะมันไม่ต้องดูแลต้นทุนการดูแลนะต่ำมาก
ครับ
ธรรมชาติปลูกเองสรรสร้างเอง
ครับ
คัดสรรพันธุ์แล้ว
ลบมันไป กินอย่างช้าๆให้รู้ที่มาต้องใส่ใจหลายอย่าง เลือกกินของไทยให้หลากหลายเพื่ออาหารไทยได้มั่นคงเราทุกคนจงช่วยกัน
พี่โดดครับสิ่งที่พี่โดดทำมาทั้งหมดเนี่ยทำไปเพื่ออะไรแล้วมันให้ปรัชญาอะไรกับพี่บ้างอะครับ
ในมุมมองภาพกว้างๆนะ
ครับ
ของการใช้ชีวิตเนี่ย พี่ได้โลดแล่นอยู่ใน สังคม ในความเป็นมนุษย์ ทางด้านเทคโนโลยีสูงส่ง ทางด้าน เรียกว่าเดินทางไปประเทศต่างประเทศไปดูความแตกต่าง
ครับ
ของมนุษย์โลก การทะเยอทะยาน ของมวลมนุษย์ สิ่งที่เราใฝ่ฝันกันจริงๆแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืนสำหรับโลกเรา
ครับ
เราหันกลับมามองในสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วทำในสิ่งที่ง่ายที่สุด เอาให้สิ่งที่ใกล้ตัวเองเนี้ย ให้มัน เรียกว่า ให้มีคุณค่าแล้วก็ให้มันยั่งยืนสำหรับโลกมนุษย์ สิ่งหนึ่งที่เราได้คนรุ่นใหม่
ครับ
ที่เข้ามาเรียนก็หวังว่า เขาเรียกว่า คนรุ่นต่อไป
ครับ
อย่างลูกชายอย่างว่านและก็หลายๆคนที่เข้ามาสัมผัส อย่างต่างชาติหลายๆชาติที่ได้ร่วมกับเราในกิจกรรมทุกวันที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนนี้แหละ ที่จะช่วยจรรโลงโลกของเราในต่อไปข้างหน้ามันใกล้จะถึงวิกฤตแล้วถ้าเรายังทำกันอย่างนี้ปรัชญาที่เราเอามาใช้ก็ไม่มีอะไรมากเพียงแต่ว่าอยากจะให้ รุ่นต่อไปเนี่ยดูแลในสิ่งที่ใกล้ตัวของเราหมายความว่าตั้งแต่เรื่องของเล็กๆน้อยๆจนถึงใกล้ตัวเราก็คือโลกของเราใบนี้แหละช่วยกันดูแล
อย่างตัวพี่เกดเองครับพอพี่โดดเป็นคนแบบนี้มีความคิดแบบนี้แล้วก็ทำในสิ่งที่พี่โดดเขาชอบเขารักแบบนี้พี่เกดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกๆ ก็รับไม่ได้ค่ะ
จริงเหรอครับ
ตอนแรกค่ะตอนแรกๆก็รับไม่ได้เท่าไหร่นะ ก็คือเขาก็จะสอนนะคะ ส่วนมากเขาจะเป็นคนสอนว่าอย่างในสวนใช่ไหมคะมันรกรุงรังไปหมดพี่บอกว่าให้ถาง
ครับ อืม
หญ้าถางอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่า ไม่หรอกไม่ต้องถางเขาธรรมชาติจะดูแลกันเองมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะอธิบายให้ฟัง เราก็
ตอนแรกเชื่อไหมครับ
ตอนนี้ก็ <laughs> ก็ต้องทำให้ดูใช่ไหมคะก็ต้องพี่ก็สังเกตด้วยตัวเองเนี่ยว่า
ก็ยังไม่เชื่อ ครับ
มันก็ใช่เหมือนเขาว่าเนาะ
อืม
ก็เลยว่า ก็ตอนนี้ก็ช่วยเขาบ้างค่ะ
อืม
ก็คือตอนแรกๆมันก็จะขัดกัน
ครับ
ก็คือความคิดเขาเป็นอย่างหนึ่งความคิดพี่เป็นอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
หลังๆมามันก็ต้องจูนเข้ามาหากันเนาะ
อืม
เขามีเหตุผลให้เราเรามีเหตุผลให้เขาก็โอเคอะค่ะ
ถามถึงน้องเคนนี่บ้างอย่างที่คนแถวนี้คนที่ปายเนี่ยเขาเรียกคุณพ่อของน้องเคนนี่ว่าเป็นผีบ้าแห่งเมืองปายเป็นคนที่ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านน้องเคนนี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาเรียกมันเป็นแค่ชื่อครับเพราะว่าเราแค่ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นเขาเรียกเราเป็นบ้าไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ความจริงมันมีความหมายอะไร
อืม อ๋อ
เพราะ ทำทุกอย่างมันมีความหมาย
มันมีความหมายมันมีประโยชน์
มันมีประโยชน์แก่ทุกอย่างครับผม
อืม แต่อย่างตอนแรกที่ได้ฟังครั้งแรกว่าคำว่าผีบ้ามา เรารู้สึกไหมเฮ้ยพ่อเราผีบ้าผีบ้าเรื่องอะไรงงไหม
ไม่รู้สึก
ไม่งงเลย
ผมเข้าใจ
อืม
แล้วก็พ่อเป็นคนที่เป็นไอดอลของผม
เอาเหรอครับ
เป็นไอดอล number one ของผมตลอดกาล
เหรอในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องอะไรบ้าง
ทุกอย่างครับการดำเนินชีวิตการ
อืม
ทุกอย่างการทำอะไรเงี้ย
อืมแล้ว
ก็
ครับแล้วมีคุณพ่อแบบว่าเคยสอนไหมว่า หลังจากกลับมาจากโรงเรียนต้องนำปรัชญาเรื่องของต้นไม้เรื่องของธรรมชาติไปใช้สอนอะไรบ้างครับ
พ่อ ส่วนใหญ่พ่อจะแบบจะพูดให้ฟังเฉยๆแต่ว่าแล้วก็พ่อไม่ค่อยสอนอะไรจะทำให้ดูมากกว่า
อ๋อไม่ค่อยสอนด้วย
ครับจะทำให้ดูจะทำให้เห็นไปเลยว่าอย่างนี้
อ๋อ
มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ที่ลูกชายพูดนั้นถูกต้องแล้วพี่จะเป็นคนที่แบบไม่สอนตรงๆ
ครับ
แต่อย่างที่ว่านเข้ามาเนี่ยคือต้องสัมผัสเลยไม่ใช่มานั่งคุยกันแล้วก็สร้างเรื่องสร้างราวขึ้นมาในคำพูดเฉยๆจะต้องทำให้ดูอยู่ให้เห็น
อืม อืม อืม
ทำให้ดูอยู่ให้เห็นเลยอยู่แบบนี้เลยนะพี่น้องต่างชาติที่มาก็เหมือนกันเขาก็จะได้ในสิ่งนี้กลับไป
ครับ โดยไม่จำเป็นต้องไปสอนอะไรให้เขาสัมผัสเอง
ใช่แค่เดินผ่านอย่างเดียวเราก็จะมีความรู้สึกร่วมแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ครับ จากการที่ได้มาเรียนรู้ในวันนี้นะครับคงทำให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงความสำคัญนะครับทั้งเรื่องของวิถีการใช้ชีวิตวิถีการกินและเรื่องของธรรมชาติซึ่งรวมๆทั้งหมดแล้วนะครับจะอยู่ในเรื่องของการพึ่งพาตนเองด้วยเหมือนกันวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแขกรับเชิญของเรานะครับพี่โดดนะครับพี่เกแล้วก็น้องเคนนี่เป็นอย่างมากนะครับขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ